ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมจะมารีวิวส่งงานนะครับหน้าไม้ยิงปลาไม้เชียงรายนะครับ โดยช่างมณเฑียรนะครับวันนี้ส่งทั้งผายิงหนูทั้ง ไอ้ส่งกำคอยิงปลานะครับวันนี้นะครับ ครับลวดลายสวยมากนะครับ ครับ มาดูกระบอกกระบอกแรกกันนะครับเนาะ อันนี้เป็นผายิงหนูนะครับส่งงานให้คุณ ทองนรินทร์นะครับทองนรินทร์ จังหวัดเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้ก็สั่งมาเดือนกว่าๆแล้วนะครับเนาะครับ นี่นะครับเป็นผายิงหนูนะครับ ทรงคลาสสิกนะครับเนาะครับ ลาย checker ก็แกะเหมือนเดิมนะครับเนาะนี่ครับ ลาย checker ตรงกระจูมือก็เป็นประมาณนี้นะครับ ครับ ความยาวทั้งตัวก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตร ครับลูกค้าสั่งติดตั้งเลเซอร์แบบไฟฉายนะครับเนาะ นี่นะครับ ข้างล่างจะเป็นไฟฉายนะข้างบนจะเป็นตัวเลเซอร์นะครับเนาะชี้เป้านะครับ ครับ สำหรับตัวนี้ผมก็ติดฐานไปให้เรียบร้อยนะครับติดฐานเลเซอร์แบบแนบๆนะครับเนาะ แนบๆกับไอตัวครอบไกนะครับตัวนี้นะครับ ครับ เฉพาะชุดนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับเนาะ นะครับพร้อมยิงเลยนะครับเนาะ สามพัน บาท ของแถมก็จะมีนะครับยาง มัดสำเร็จไปเรียบร้อยก็ลูกดอกสองลูกนะครับ ลูกดอกผายิงหนูนะครับยาวเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ นี่นะครับ ขนาด สี่จุดห้า มิลนะครับเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ บอกนี้จะเป็นฝังทองเหลืองนะครับฝังทองเหลืองครับ ครับก็ลื่นนะครับเวลายิงก็จะลื่นมากนะครับสำหรับ ร่องรางฝังทองเหลืองนะครับ ครับจะลื่นกว่าร่องไม้ธรรมดานะครับครับ ก็เน้นความสวยงามด้วยนะครับสำหรับฝังทองเหลืองนะครับครับ ยางตัวนี้ผมตัดไปที่ยี่สิบห้าเซนนะครับยี่สิบห้าเซนความยาวนะครับเนาะยาง จะเป็นยางสิบสามมิลนะครับตัดยี่สิบห้าเซนนะครับถ้าตัดสั้นกว่านั้นก็จะดึงไม่ค่อยไหวนะครับครับ มันก็จะแรงเกินนะครับเนาะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเพิ่มมาตัวล็อกสายนะครับเป็นตัว stopper นะครับเนาะล็อกล็อกสายไว้นะครับ กันสายเลื่อนซ้ายขวานะครับเนาะ ล็อกให้อยู่กึ่งกลางนะครับเนาะครับ เลี้ยวปลายนะครับเล็กๆนะครับเลี้ยวปลายนะครับ ประมาณหัวแม่มือนะครับเนาะตรงปลายตรงปลายรางนะครับเนาะครับ จับง่ายนะครับสำหรับผายิงหนูกระบอกนี้นะครับเป็นไม้แดงนะครับสำหรับกระบอกนี้กระบอกนี้นะครับเนาะ เป็นไม้แดงนะครับ นะครับจับกระชับนะครับ ก็สำหรับผายิงหนูนะครับ ก็มีลูกค้าบางท่านที่ว่ายิงออกซ้ายออกขวานะครับเนาะ สำหรับคนที่ถนัด ขวานะครับ ส่วนมากจะ ยิงออกขวานะครับเนาะถ้าคนที่ถนัดซ้ายจะยิงออกซ้ายนะครับ มันจะเป็นแรงสะบัดนะครับ แรงสะบัดของยางนะครับเนาะ ถ้าผายิงหนู ถ้ายิงแบบทรงนี้นะครับ ทรงคลาสสิกแบบนี้นะครับ ให้ยิงมือเดียวนะครับเนาะ ยกยิงแบบมือเดียวนะครับ ลูกจะไปตรงกว่านะครับเนาะ ลูกจะไปตรงกว่านะครับ ไม่สะบัดออกซ้ายออกขวานะครับเนาะ ครับ มันอยู่ที่มือเราประคองนะครับ ถ้าถนัดขวาเราจะประคองตรงซ้ายนะครับ ด้านซ้ายนะทำให้มันสะบัดออกขวาได้นะครับเนาะครับ สำหรับ คนที่ถนัดซ้ายนะครับ ก็จะประคองขวานะครับสำหรับกระโจมมือนะครับทำให้มันสะบัดออกซ้ายนะครับเนาะครับ มีส่วนนะครับเนาะมีส่วน สำหรับทรงนี้นะครับ แบบยกยิงนะครับเนาะครับ แต่ถ้าเป็นกำคอในไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับเนาะ เพราะว่ากำคอนี้จะได้ประทับตรง ช่วงไหล่นะครับเนาะ ช่วงร่องไหล่นะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับการสะบัดออกซ้ายขวานะครับเนาะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวยางด้วยนะครับเนาะตัดเท่ากันหรือเปล่านะครับ เกี่ยว เกี่ยวเงี่ยงลูกดอกเท่ากันหรือเปล่านะครับเนาะมันจะช่วยได้นะครับ ออกซ้ายออกขวานะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้แดงนะครับ ผมจะทำสีแบบ นี้นะครับกึ่งเงากึ่งด้านนะครับเนาะจะออกด้านๆนิดหน่อยนะครับเนาะก็ลายจะโชว์ขึ้นมานะครับเนาะครับ ครับ จะสวยอีกแบบนะครับ จะออกเคลือบด้านนะครับเนาะครับ ลงเงาเสร็จแล้วก็มาเคลือบด้านทีหลังนะครับ ก็จะเป็นได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนาะครับ สำหรับกระบอกต่อไปก็จะเป็นนี่นะครับ เคลือบกึ่งเงากึ่งด้านกันนะครับ ก็ลงเงาเรียบร้อยก็รอบสุดท้ายก็จะเคลือบด้านนะครับเนาะ ก็ลายไม้ก็จะโชว์มากนะครับสำหรับทรงกำคอนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ชิงชันนะครับชิงชัน ลายจัดมากนะครับ ชิงชันนะครับ ติดกระพี้นิดหน่อยนะครับ มีตาหมานด้วยนะครับครับ ลายสวยมากนะครับสำหรับชิงชันกระบอกนี้นะครับ ไม้เก่านะครับเนาะตรงนี้เป็นไม้เก่าเลยนะครับ ชิงชันนะครับเนาะครับ ครับกระโจมมือก็จะตัดลายประมาณนี้นะครับ โจมมือแกะคนละแบบนะครับ กับไอ้ผายิงหนูนะครับเนาะตัวนี้จะตัดลายสามเส้น นี่นะครับ ตรงคอก็ยังนะครับ ลึกๆเลยนะครับ แกะลาย checker นะครับเนาะครับ ดูลวดลายนะครับ สวยมากนะครับเนาะครับ ตัวนี้จะปิดปิดท้ายด้วยอลูมิเนียมนะครับ เว้าท้ายนิดหน่อยนะครับ เว้าท้ายนิดหน่อย จะออกมินินะครับสำหรับกระบอกนี้ก็ความยาวรวม ทั้งหมดก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าๆเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับ ความยาวตั้งแต่ปลายรางถึงพันท้ายนะครับเนาะ ครับ ลูกค้าสั่งแบบมินินะครับ ชักหกสิบห้านะครับ ชักหกสิบห้าทิ้งปลายประมาณยี่สิบห้านะครับบอกนี้ เป็นรางฝั่งทองเหลืองนะครับ ครับ รางฝั่งทองเหลืองเป็นปีก roller นะครับ roller ลูกปืนแบบ มีขานะครับเป็น roller แบบมีขานะครับ roller ลูกปืนนะครับ ครับ มั่นคงแข็งแรงนะครับสำหรับ roller ตัวนี้นะครับครับยึดยึดไอเป็นตัวสลักแล้วก็เป็นสกรูยึดอีกสองตัวนะครับเนาะ ลูกไหนนะครับ ครับที่ว่าติดตั้งไปนะครับมั่นคงนะครับสำหรับ roller ตัวนี้ใช้งานได้ดีนะครับ ไกก็จะเป็นไกเซฟนะครับไกเซฟ นี่นะครับ ลายจัดมากลายสวยมากนะครับสำหรับชิงชันกระบอกนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจแบบสั่งแบบมินิ แบบนี้ก็สั่งได้นะครับ ชักหกสิบห้าทิ้งปลายยี่สิบห้านะครับรางยาวเมตรสิบนะครับ รางยาวเมตรสิบ ครับสั่งได้ครับ พันท้ายก็ไม่ยาวนะครับช่วงนี้นะครับไม่ยาวนะครับ ประทับพอดีนะครับหลังอ่อนเล็งรางนะครับเล็งง่ายมากนะครับครับ ครับเบอร์โทรติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้านะครับช่างมณเฑียรนะครับ ติดต่อโดยตรงได้หรือว่า add ไลน์มาตามเบอร์ได้นะครับ เนี่ยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้านะครับครับ ก็มี ลงทะเบียนพาณิชย์เรียบร้อยนะครับเนาะ ก็ปีนี้ก็เริ่มต้นปีก็จะได้ไปเสียภาษีนะครับ เทศบาลนะครับเนาะครับสำหรับป้าย ก็ป้าย ป้ายร้านค้านะครับต้องมีการเสียภาษีนะครับเนาะครับร้านค้า ครับ จ่ายเป็นปีนะครับเนาะครับสำหรับ ภาษีป้ายนะครับเนาะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งครับสำหรับทรงกำคอ นี่นะครับลายอีกฝั่งหนึ่งก็สวย ไม่แพ้อีกฝั่งหนึ่งนะครับนะครับ ลายสวยมากนะครับ เป็นลงแบบกึ่งเงากึ่งด้านนะครับเนาะ นี่นะครับลายจะโชว์มากนะครับ มีตาหมานใต้ท้องนี่นิดหน่อยนะครับตาหมานครับ ครับ สำหรับไม้ชิงชันก็ทำได้อยู่หกกระบอกนะครับชิงชันที่ที่ได้มานะครับนี่นะครับ ราคาก็จะเพิ่มตามไอ้ ลวดลายไม้นะครับเนาะไม้หายากนะครับเนาะครับ ครับสำหรับถ้าเป็นราคาประดู่ฝั่งทองเหลืองก็อยู่ประมาณ สามพันเก้าร้อย นะครับถ้าเป็นชิงชันฝั่งทองเหลืองก็จะอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับ รวมส่งนะครับเนาะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับประมาณนี้ครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้า นะครับช่างมณเฑียรนะครับ ครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องช่อง YouTube นะครับหน้าไม้เชียงรายนะครับ มีผลงานก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับนี่นะครับมีเพิ่มเติมมาผายิงหนูนะครับ เวอร์ชั่นไม่เหมือนใครนะครับมีลาย checker ตรงกระโจมมือนะครับเพิ่มมาแบบเต็มรูปแบบนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสั่งติดตั้งเลเซอร์ก็ทำให้ได้นะครับ หรือว่าไม่มีเลเซอร์ก็ราคาก็จะลดไปตามนั้นนะครับ ไม่ได้ฝังทองเหลืองก็ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับสำหรับผายิงหนูนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ